เปิดตัวแล้วครับกับ Xiaomi Mi Mix สี่ และ Xiaomi Pad ห้า Series มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Xiaomi ที่มาพร้อมกับกล้องใต้จอ Snapdragon แปดแปดแปด Plus รุ่นแรกของโลก และคลิปวิดีโอนี้ยังมีแท็บเล็ตสุดโหดอย่าง Xiaomi Mi Pad ห้า Series ส่วนรายละเอียดหรือว่าสเปคต่างๆนะครับจะเป็นยังไงบ้างเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับกับผม Dream Money Up Let's go หลังจากนะครับหลุดสเปคกันออกมาเยอะแยะมากมายนะครับในที่สุดเจ้าตัว Mi Mix สี่นะครับก็ได้เปิดตัวสักทีนะครับโดยมือถือรุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าได้ความฮือฮาเป็นอย่างมากเนื่องจากอันดับแรกนะครับมือถือรุ่นนี้เนี่ยใช้กล้องใต้จอนะครับน่าจะเป็นรุ่นแรกๆจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีมาแล้วนะครับแต่ว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Mi Mix สี่เนี่ยค่อนข้างที่จะแอบคาดหวังเยอะพอสมควรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดสเปคของมือถือรุ่นนี้กันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้าตัว Mi Mix สี่ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED นะครับค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยจะให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แถมยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus อีกด้วยนะครับโดยในด้านของหน้าจอครับผมมองว่าสเปคขนาดนี้เนี่ยก็เป็นที่ยอมรับได้นะครับว่าจะเป็นมือถือ High End นั่นเอง มาดูในด้านของการทำงานกันบ้างดีกว่าครับรุ่นนี้ก็จะรันมาด้วยระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด อยู่นะครับครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชัน สิบสองจุดห้า ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง Qualcomm อย่าง Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด Plus ห้า จี โดยตัวนี้ครับจะผลิตบนสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตรเท่านั้นเองขอความเร็วสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Adreno หกหกศูนย์ ซึ่งก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู รุ่นอัปเกรดนะครับต่อยอดมาจากเจ้าตัว Snap แปดแปดแปด ธรรมดาเนาะตัวนี้อัปเกรดเป็น แปดแปดแปด Plus นะครับซึ่งแน่นอนครับ ซี พี ยู ตัวที่แรงที่สุดในฝั่ง Android ได้มีการอัปเกรดขนาดนี้บอกได้เลยว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยหายห่วงแน่นอนการใช้งาน ห้า จี เล่นกงเล่นเกมบอกได้เลยว่าสบายหายห่วงแน่นอนนะครับซึ่งก็สมแล้วนะครับที่เป็นสเปคมือถือ High End นะครับแล้วก็ Storage สูงสุดเนี่ยจะให้มาสูงถึงหนึ่งเทราไบต์ด้วยกันนะครับมาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับเป็นแบบ Triple Camera ตัวเมนหลักเนี่ยจะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า เป็นกล้องเลนส์วายแล้วก็เลนส์หลักตัวนี้นะครับยังมีระบบการสั่นแบบ โอ ไอ เอส มาให้อีกด้วยบวกมาด้วยครับกับเลนส์ Periscope หรือว่าเลนส์ Telephoto ครับอีก แปด ล้านพิกเซลโดยความพิเศษของเลนส์นี้นะครับก็คือจะมีการสั่นแบบ โอ ไอ เอส มาให้อีกด้วย สามารถซูมแบบ Optical นะครับหรือว่าแบบไม่เสียความละเอียดเนี่ยได้ที่ ห้า เท่า แล้วก็สามารถซูมสูงสุดนะครับได้ที่ ห้าสิบ เท่าเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นการซูมแบบดิจิตอลแล้วก็เลนส์สุดท้ายนะครับจะบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide นะครับอีก สิบสาม ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังได้ที่ แปด เค สามสิบ frame rate เลยนะครับในด้านของเรื่องกล้องครับบอกได้เลยว่าโอ้โหมือถือรุ่นนี้น่าจะสุดนะดูนะครับมี โอ ไอ เอส มาให้ถึงสองเลนส์ด้วยกันส่วนในด้านของเรื่องกล้องหน้าครับตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับก็คือตัวนี้เป็นกล้องหน้าใต้หน้าจอครับจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหน้าได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ในด้านของการใช้งานกล้องหน้าครับอันนี้ก็ต้องสารภาพตามตรงว่าเราไม่รู้ว่าประสิทธิภาพการใช้งานจริงๆของกล้องหน้าของเขาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากว่าการใช้กล้องใต้หน้าจอเนี่ยหลายๆแบรนด์นะครับก็พยายามที่จะทำอยู่นะครับแล้วก็ Xiaomi เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์แรกๆเลยก็ได้นะครับที่พยายามจะทำให้มันสำเร็จแต่ไม่รู้ว่าประสิทธิภาพการใช้งานจริงๆเนี่ยจะดีเท่าที่ควรหรือเปล่านะครับเป็นไปได้เนี่ยก็ต้องรอเครื่องจริงแล้วก็การใช้งานจริงๆของมันนะครับว่าจะตอบโจทย์คนไทยหรือว่าจะตอบโจทย์คนทั้งโลกได้หรือเปล่านะฮะซึ่งก็ถือเป็นโจทย์ใหญ่นะครับในวงการมือถือแต่ถ้าเกิดว่าทำได้ดีแล้วก็ตอบสนองงานใช้งานของผู้คนเนี่ยบอกได้เลยว่านี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่จะผลิตแล้วก็ต่อยอดในอนาคตเนี่ยวงการมือถือจะต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะครับมาดูในด้านเพิ่มเติมอื่นๆดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้มาเป็นลำโพงคู่นะครับแบบสเตอริโอเนาะในด้านการรองรับก็มีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หก ครับ Bluetooth ห้าจุดสอง จี พี เอส เอ็น เอฟ ซี นะครับหรือว่าจะเป็น Infrared Port ก็มีมาให้นะครับการรองรับเครือข่าย ห้าจี เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับตัวนี้เนี่ยรองรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะครับจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือออกมาแล้วนะครับว่ามือถือรุ่นนี้จะรองรับการชาร์จเร็วแบบมีสายนะครับปกติเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะครับแล้วบอกได้เลยว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ของเขานะครับได้มีการ test มีการทดลองออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีเหตุการณ์ระเบิดแน่นอนนะครับโดยรวมๆนะครับสำหรับมือถือสเปค high-end ขนาดนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ทั้งโลกเนี่ยจับตามองอยู่นะฮะมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวMi Mi Mix สี่เนี่ยตอนนี้ก็เปิดตัวในประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยราคาที่เปิดตัวออกมาเนี่ยผมก็จะอิงมาจากการเปิดตัวในประเทศจีนเลยนะก็จะมีทั้งหมด สี่ ความจุด้วยกัน ความจุแรกครับก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ขยับขึ้นมาครับเป็นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับก็จะเป็นรุ่นแรม สิบสอง กิกนะครับรอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดนะครับก็จะเป็นแรม สิบสอง กิกนะครับรอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับย้ำว่าราคานี้จะเป็นราคาที่เปิดตัวในต่างประเทศนะฮะใครที่เป็นสาวก Xiaomi นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับคาดการณ์ว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับน่าจะเปิดตัวเป็นแบบ global แล้วก็จะได้เห็นราคากันอย่างจริงๆจังๆสักทีนะครับมาดูในฝั่งของ Xiaomi Pad ห้า Series กันบ้างดีกว่านะครับโดยซีรีส์นี้ครับจะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกัน ก็จะมีเจ้าตัว Xiaomi Pad ห้า แล้วก็เจ้าตัว Pad ห้า Pro นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะเล่าสเปค สอง เครื่องไปพ พร้อมๆกันเลยนะครับเนื่องจากว่าสเปคเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆโดยทั้งคู่ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาเท่ากันครับที่ สิบเอ็ด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยคูณสองพันห้าร้อยหกสิบ พิกเซล หรือว่าละเอียดกว่า สอง เค plus นั่นเองนะครับในด้านของชนิดหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยจะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เท่ากันเลย และทั้งคู่ครับยังรองรับ Wide Color Gamut อีกด้วยบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ว้าวมาก ในด้านของหน้าจอครับทั้งคู่เนี่ยบอกได้เลยว่าแทบจะใช้สเปคเดียวกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น อะไรต่างๆนะครับการรองรับขอบเขตสีได้ที่ one billion colors นะครับหรือว่า หนึ่งพัน ล้านสีนั่นเอง มาดูในด้านของการทำงานกันบ้างดีกว่านะครับโดยทั้งคู่จะรันมาด้วย Android สิบเอ็ด นะครับครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชัน สิบสองจุดห้า เหมือนกันทั้งคู่เลย ส่วนในด้านของ ซี พี ยู ครับก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในฝั่งของเจ้าตัว Pad ห้า ธรรมดาเนี่ยเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปดหกศูนย์ Octa Core ขอความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ สองจุดเก้าหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกสี่ศูนย์ ส่วนในฝั่งของ Pad ห้า Pro ครับตัวนี้เลือกใช้ ซี พี ยู ตัวที่แรงขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะเป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้า จี Octa Core ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกห้าศูนย์ ในด้านของความเร็วความลื่นแล้วก็การใช้งานต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าทั้งคู่แรงพอๆกันเลยนะครับแต่ความพิเศษของเจ้าตัว Pad ห้า Pro ก็คือจะมีการรองรับเครือข่าย ห้าจี เท่านั้นเอง โดย ซี พี ยู ทั้งคู่นะครับผลิตมาบนสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตรเหมือนกันดังนั้นในด้านของความเร็วแล้วก็ความแรงการประหยัดพลังงานเนี่ยมีพอๆกันเลยนะครับมาในด้านของเรื่องกล้องนะครับทั้งคู่เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัว Pad ห้า ธรรมดาเนี่ยจะให้กล้องหลังมาตัวเดียวนะครับความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนในฝั่งของ Pad ห้า Pro ครับถ้าเกิดว่าเป็นตัว Wi-Fi นะครับหรือว่าตัวที่รองรับ Wi-Fi อย่างเดียวเนี่ยก็จะให้กล้องหลังมาเหมือนกันเลยนะครับ สิบสาม ล้านพิกเซล แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่รองรับเครือข่าย ห้าจี นะครับบอกได้เลยว่าจะให้กล้องหลังมา สอง ตัวเลยนะครับตัว main หลักเนี่ยให้ความละเอียดมาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกไปด้วยกับเลนส์ depth sensor อีก ห้า ล้านพิกเซลเลยนะครับส่วนกล้องหน้าของเจ้าตัว Pad ห้า กับ Pad ห้า Pro เนี่ยให้ความละเอียดมาเท่ากันนะครับนั่นก็คือ แปด ล้านพิกเซลเหมือนกันเนาะมาดูในด้านของเรื่องลำโพงกันดีกว่านะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆของทั้งคู่เลยนะครับโดยทั้งคู่ครับก็จะให้ลำโพงเป็นแบบสเตอริโอเหมือนกันเลยนะครับทั้งเจ้าตัว Pad ห้า แล้วก็ Pad ห้า Pro เลยนะแต่ว่าความต่างครับจะขึ้นอยู่กับจำนวนลำโพงนั่นเองในฝั่งของเจ้าตัว Xiaomi Pad ห้า ธรรมดานะครับจะให้ลำโพงมาถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าแค่ สี่ ตัวเนี่ยก็โอ้โหจุใจแล้วนะครับเสียงดังฟังชัดกระหึ่มแล้วนะครับแต่ในฝั่งของเจ้าตัว Xiaomi Pad ห้า Pro ครับให้ลำโพงมาถึง แปด ตัวด้วยกันครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับลำโพงถึง แปด ตัว บอกได้เลยว่าเปิดแข่งกับรถแห่ได้เลยนะฮะอันนี้หยอกนะครับซึ่งจริงๆผมมองว่าเป็นอะไรที่น่าจะถูกใจสายชอบฟังเพลง สายเน้นลำโพง สายดูหนัง หรือว่าคนที่ชอบดูอะไรกระหึ่มกระหึ่มนะครับโอ้โหน่าจะสะใจน่าดูแต่ไม่แนะนำให้เปิดรบกวนชาวบ้านเขานะครับส่วนในด้านของการรองรับต่างๆครับทั้งคู่ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในฝั่งของเจ้าตัว Pad ห้า ธรรมดาเนี่ยจะรองรับเป็น Wi-Fi ห้า นะครับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ส่วนในฝั่งของ Pad ห้า Pro ครับจะรองรับ Wi-Fi เป็นเวอร์ชันหก นะครับ Bluetooth เนี่ยเวอร์ชัน ห้าจุด จุดสอง นั่นเองพอร์ตการเชื่อมต่อครับทั้งคู่ก็จะให้มาเหมือนกันเลยนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยโดนตัดออกไปเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับมาดูในด้านของแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่านะครับฝั่ง Pad ห้า ธรรมดานะครับจะให้ความจุมาที่ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์ส่วนในฝั่งของ Pad ห้า Pro นะครับจะให้ความจุมาที่ แปดพันหกร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบเจ็ด วัตต์นั่นเอง ซึ่งถามว่าทั้งสองรุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไรบ้างที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับนั่นก็คือในด้านของ ซี พี ยู ครับแตกต่างกันอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโมเดลที่สามารถใส่ซิมได้หรือว่าจะเป็นโมเดล Wi-Fi ก็ตามนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในด้านของเรื่องกล้องครับถ้าเกิดว่าเป็นตัว ห้าจี เนี่ยกล้องจะได้มาเป็นกล้องหลังคู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในด้านของลำโพงครับแตกต่างกันอย่างแน่นอน ตัวหนึ่งสี่ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งนี่แปดตัวเลยนะฮะส่วนแบตเตอรี่นะฮะทั้งคู่เนี่ยก็ไม่แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับส่วนจะแตกต่างกันที่ชัดๆก็คือในด้านของชาร์จเร็วโดยเจ้าตัว Pad ห้า Pro ครับจะให้ความเร็วในด้านของ fast charge เนี่ยมาเร็วกว่าเป็น สอง เท่าเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยทั้งคู่เนี่ยเปิดตัวในประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นในด้านของราคานะครับผมจะเอียงราคาจากประเทศจีนเป็นหลักเนาะโอเคครับเริ่มต้นที่เจ้าตัว Mi Pad ห้า ธรรมดาก่อนเลยนะครับจะมีทั้งหมด สอง ความจุด้วยกัน ความจุแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม หกกิกครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท ขยับขึ้นมาครับก็จะเป็นรุ่น แรม หกกิกครับ รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเอง ส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Mi Pad ห้า Pro นะครับก็จะมีโอ้โหหลากหลายฟังก์ชันเลยนะครับเริ่มต้นกันที่ Wi-Fi โมเดลนะครับหรือว่ารุ่นที่ยังไม่รองรับ ห้าจี นั่นเอง ก็จะมีความจุตั้งแต่ แรม หกกิกครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ขยับขึ้นมาเป็นอีกความจุหนึ่งครับก็จะเป็นรุ่น แรม หกกิกนะครับ รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็รุ่นที่รองรับเครือข่าย ห้าจี ครับก็จะมีความจุเดียวเลยนั่นก็คือรุ่น แรม แปดกิกครับ รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาเนี่ยจะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบ บาทนะครับย้ำอีกทีว่าราคาที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนะครับก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนเท่านั้นณปัจจุบันนะครับเจ้าตัว Mi Pad ห้า แล้วก็ Mi Pad ห้า Pro เนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวในไทยแต่อย่างใดนะครับใครที่เป็นสาวก Xiaomi เนี่ยก็ต้องรอคอยกันต่อไปนะครับว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าเนาะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเปิดตัวนะครับเจ้าตัว Xiaomi Mi Mix สี่ แล้วก็เจ้าตัว Xiaomi นะครับ Pad ห้า Series คุณผู้ชมคิดยังไงกับมือถือรุ่นนี้แล้วก็แท็บเล็ต Series นี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงมือถือเนี่ยสามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ของพวกเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะผม Dream Only Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกัน